ว่าถ้าสื่อดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันอนุโมทนาและความสำเร็จก็สามารถที่จะคว้าได้โดยง่ายโดยผ่านพลังงาน ที่เรามองไม่เห็น เช่นเดียวกันครับสำหรับในส่วนในเรื่องของดวงพิชัย ฉบับย่อ พลิกดวงชะตาถ้าไม่สามารถมองเห็นละฮะ สำหรับของครูบาอาจารย์สิ่งที่เป็นของแท้มักที่จะออกจากปากอาจารย์ฉัตรชัย ผาคำด้วยสัจจะบารมีเหมือนกับของน้องบอส เช่นเดียวกัน นะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะเขาดำเนินมาสำหรับในวิชานี้ มาตั้งแต่สมัยอยุธยา ไม่ว่าจะเป็นศึกสงครามไม่ว่าจะเป็นดวงชะตาของปุถุชนธรรมดาจนกลายมาเป็นเจ้าพญาจนกลายมาเป็นคฤหบดี และเป็นได้โดยง่าย โดยผ่านวิชาดวงพิชัยฉบับย่อพลิกดวงชะตาแทบทั้งสิ้น เหมือนกับวันนี้ครับในปัจจุบันนี้หากทุกท่านประสบเคราะห์ปัญหาใดๆไม่ว่าจะเป็นการตกงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบของเศรษฐกิจนะครับหรือแบกภาระในเรื่องของการงานการเงิน และความรัก สิ่งเหล่านี้ฮะมันสามารถที่จะเกื้อหนุนโดยใช้องค์เทพเทวาและดวงชะตาของท่านเนี่ยแหละครับ มานำและมาหนุนตัวของท่านเอง สิ่งที่เป็นความมงคลและเป็นเรื่องสูงจริงๆที่เราควรที่ชูนั่นก็คือดวงชะตาของท่านแหละครับ สิ่งเหล่านี้แหละฮะถ้าจะพลิกต้องพลิกที่ วันเดือนปีเกิดของท่าน เพื่อเอามาเขียนเอามาจานนี้คือจานใช้ แห่งนี้จริงๆนะฮะท่านผู้ชมครับโดยครูบาอาจารย์อาจารย์ป้อมบูรพา โดยท่านเขียนในที่ โบสถ์มหาอุด โดยใช้ฤกษ์ยาม โดยชัดเจนดูเหมือนแพง ฟังและเหมือนแพง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากกระบวนการของการคำนวณและการใช้อักขระเลขยันต์ ใช้วิชาครูบาอาจารย์ตั้งแต่สมัยอยุธยาจนมาถึงทุกวันนี้นี่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านประสิทธิให้เราพลิกดวงชะตาได้โดยง่ายมาจาก ประสบความสำเร็จมาตั้งแต่อดีตกาลมาถึงปัจจุบันนี้ท่านผู้ชมครับและท่านเอาไปวางไว้นะฮะที่หิ้งพระของท่าน เมื่อท่านสวดมนต์เสร็จ สิ่งที่เป็นพลังงานที่เพิ่มเติมกับท่านนะฮะและสิ่งที่โดยการแก้ไขการพลิกดวงชะตาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันจะเพิ่มพลังงานให้ท่านได้สามารถ จับความสำเร็จได้โดยง่ายจริงๆและผมมีมากมายครับสำหรับในความสำเร็จในทุกท่านตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าใครที่กำลังประสบกับ เคราะห์กรรมใดๆไปเลยครับสำหรับในดวงพิชัย ฉบับย่อพลิกดวงชะตานะฮะเรียกได้ว่าเป็นการแก้ไขแบบทันด่วนทันเหตุการณ์จริงๆคำว่าดวงพิชัยดูเหมือนแพงฟังเหมือนแพงแต่สำหรับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมเข้าใจเห็นใจสำหรับคนที่ประสบเคราะห์กรรม เอาไปเลยครับสำหรับสิ่งที่ผมอาจารย์ฉัตรชัยด้วยสัจจะบารมีนะฮะในวิชาของครูบาอาจารย์ที่เขาทำกันมาแล้วประสบความสำเร็จกันทั่วหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ สงครามที่เกิดในสมัยอยุธยานะฮะ แก้ไม่หลุดแก้ไม่ออกแต่สามารถที่จะ รับการปราชัยชัยชนะในสงครามใหญ่ยังประสบความสำเร็จกันมาแล้วนะฮะโทรมาเดี๋ยวนี้ครับท่านผู้ชมครับที่เบอร์ครับ 0858201515 ผมพร้อมครับสำหรับในทุกๆท่านนะฮะเพียงแค่บอกชื่อบอกนามสกุลนะและวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะฮะ โดย ผมจะให้อาจารย์ป้อมบุรพาได้เขียนจานและคำนวณที่โบสถ์มหาอุดนะฮะเราจะให้ดวงชะตาของท่านอยู่ที่โบสถ์มหาอุดคำว่าโบสถ์มหาอุดเนี่ยก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์และคูแรงแล้วนะฮะ แล้วก็จะสามารถที่จะรวบรวมทั้งจักรวาลอยู่ที่โบสถ์มหาอุด ครูแรงๆครับครูแรงๆครับครูแรงๆครับสำหรับในส่วนที่เรียกว่าดวงพิชัยฉบับย่อพลิกดวงชะตาครับโทรมานะครับที่เบอร์ 0858201515 ครับช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราไปพบกับสืบวิญญาณหลอนครับ